การเดินบนที่สาธารณะหรือบนทางเท้า จะเดินโดยไม่กีดขวางทางผู้อื่น ใช้ความเร็วในการเดินพอประมาณ เดินผ่านผู้ใหญ่ที่ยืนอยู่ ให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม มีระยะห่างจากผู้ใหญ่พอสมควร ปล่อยมือไว้ข้างลำตัว ก้มศีรษะและลำตัวเล็กน้อยเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ เมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วจึงเดินปกติ การเดินผ่านผู้ใหญ่ที่นั่งเก้าอี้อยู่ ให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างลำตัว เมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ที่นั่งเก้าอี้อยู่ ให้ก้มตัวพร้อมย่อเข่าเดินผ่าน เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วค่อยทรงตัวขึ้นแล้วเดินอย่างปกติ เมื่อเดินนำผู้ใหญ่จะเดินด้านใดก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่ แต่โดยปกติแล้วจะเดินอยู่ทางด้านซ้ายของผู้ใหญ่ เดินในลักษณะที่สำรวม เว้นระยะห่างพอสมควร และหากมีการสนทนาด้วยเราควรประสานมือไว้ระดับเอว เมื่อมีการแนะนำสิ่งต่างๆ ใช้การผายมือไปยังสิ่งนั้นแทนการชี้นิ้ว การเดินตามผู้ใหญ่ ควรเดินตามหลังเยื้องไปทางด้านซ้ายของผู้ใหญ่ เดินลักษณะสำรวม มีระยะห่างจากผู้ใหญ่พอสมควร การยืนรับคำสั่งหรือยืนฟังโอวาทในแถว การยืนเคารพธงชาติ เพลงชาติ เพลงสรรเสริญพระบารมี ควรยืนตัวตรง หน้าตรง ปล่อยมือไว้ข้างลำตัว นิ้วมือแนบชิดติดกัน ยืนส้นเท้าและนิ้วเท้าควรชิดติดกัน การยืนสนทนากับผู้ใหญ่ ให้ยืนตรงเท้าชิด มือทั้งสองข้างประสานกันอยู่ในระดับเอว ไม่ควรยืนชิดหรือห่างผู้ใหญ่จนเกินไป การประสานมือนั้นให้ประกบมือโดยใช้มือข้างหนึ่งหงายขึ้น อีกมือหนึ่งคว่ำทับไว้ระดับเอว การถอนสายบัวแบบสากลนิยม ใช้ในกรณีที่มือไม่ว่าง ยืนตัวตรง ส้นเท้าและปลายเท้าชิด หันหน้าไปทางพระองค์ท่าน วาดเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหลังเล็กน้อยตามถนัด พร้อมกับย่อตัวลง ลำตัวตรง หน้าตรง สายตาทอดต่ำ ปล่อยแขนทั้งสองข้างแล้วยืนตรง จากนั้นชักเท้าข้างที่ถอยไขว้ลงกลับที่เดิม พร้อมกับเงยศีรษะขึ้น ทรงตัวยืนขึ้นในลักษณะเดิม การถอนสายบัวแบบพระราชนิยม ใช้ในกรณีที่มือว่าง ยืนตัวตรง ส้นเท้าและปลายเท้าชิด หันหน้าไปทางพระองค์ท่าน วาดเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปด้านหลัง พร้อมกับย่อตัวลง ขณะที่วาดเท้าให้ยกมือทั้งสองข้างขึ้นวางประสานกันบนหน้าขาเหนือเข่า ก้มตัวเล็กน้อยทอดสายตาลง จากนั้นชักเท้าข้างที่ถอยไขว้ลงกลับที่เดิม พร้อมกับเงยศีรษะขึ้น ทรงตัวยืนขึ้นในลักษณะเดิม